สวัสดีครับพบกับรายการ Simo Zero Channel นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Unturned นะฮะ ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูนะฮะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Survival นะฮะ ซึ่งในการเป็นการสู้ซอมบี้นะฮะ ซึ่งตอนแรกเขาจะให้เรามาแค่ชุดไม่มีชุดโง่ๆนะฮะ ตอนแรกมันจะให้อะไรไม่มีแว่นนะ แต่ผมมีแว่นเพราะผมเป็นพรีเมียมนะฮะ โอเค ต่อยไม้เล่นนะ พลังไม้คาบนะ ปึ๊บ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  ถ้ามันต่อยไม้ร่วนนี่คือ Amazing มากนะฮะ จะเหมือนไม้คาบเป็นเส้นเชิงเลยนะ แต่ก็เป็นอะไรที่มันคล้ายๆนะฮะ คลับคล้ายคลับคลึงนะฮะ โอเค อันนี้ผมต้องเข้าไปลักลอบ ลักลอบเข้าต่างประเทศนะ สนามบินนะฮะ ก็จะลุยกันนะฮะ ในสภาพนี้เลยนะฮะ ไม่มีให้ยากเลยนะฮะ ลุยอย่างนี้เลยครับ ซึ่งผมจะบอกหนึ่งว่าผมเป็นชื่อ Channel นะ เป็น Hamster Channel นั่นเอง เก็บอะไรเก็บให้หมดนะฮะ คงกาว คงค้อน เอาเก็บ เก็บ เอาไม้ฮอกกี้ เอามี เออ หมดยัง อ่า หมดแล้วใช่ไหม อ่า ตะปู เก็บไป วิ่งครับ วิ่ง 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 ไปทางมีอนาคตอยู่นะฮะ ไม่ใช่อนาคตดับสิ้นก็ตายห่าเหว ไม่ใช่นะฮะ โอเค มีค้อนนะฮะ แล้วก็มีร่องรอยการถูกโจรกรรมนะฮะ ซึ่งเกมนี้ระบบใช้แบบเก็บแบบเป็นสล็อตนะฮะ ต้องทำใจนะ ซึ่งอัปเดตใหม่นี่ก็เป็นอะไรที่น่าจะดีใจและบวกเสียใจนิดนึงนะฮะ โอเค แถวนี้คงไม่มีอะไร มีกล้องส่องทางไกลและก็กาว และอะไรวะเนี่ย ผ้าปิดหน้า อ๋อ นี่พวกตาลีบันนี่หว่า วิ่งนะไม่มีอะไรนะฮะ ปื๊ดร้อยเมตรนะ ลงลงล่างยาวๆนะฮะ ปึ๊บ อืม ไม่มีเกิดขึ้น กูเคาะเรียกเลยมา มึงมาดิวะ มึงมาดิวะ มึงมาดิ มา ผู้โชคดีคนแรกใครว่ามา และมา มา อืม โกรธคนมา กูโกรธคนมา กูโกรธคนมา ได้ไฟสายนะ ไฟฉาย ไม่ได้ไฟสาย ไฟฉายนะฮะ มา มา ยังมีใช่ไหม เจ๋งเหรอ ทุบให้ตายนะฮะ ตอนนี้ช่องก็เต็มแล้วนะฮะ ต้องหาเสื้อผ้านะฮะ เสื้อผ้าจะเพิ่มช่องเรานะฮะ ตอนนี้ต้องขออัพ skill แป๊บหนึ่งนะ โอเค มา มาไอ้พวกเบะ มา แก๊งอาเบะทั้งหลาย มา มาดิ นั่นแหละ กูต้องการ กูต้องการ กูเซียนมานาน ไม่ใช่ มาผมเป็นข้าวคู่มันเป็นปีแล้ว คิดถึงเกมนี้นะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วไม่ได้เล่นนานนะฮะ ซึ่งผมจะมาเล่นให้ดูกันนะฮะ ซึ่งผมก็ อะไรหลายๆอย่างนะฮะ ซึ่งให้ผมเลิกเล่นเกมนี้ชั่วคราวนะ โอเค มีขวานนะฮะ เราก็จะทิ้งอันนี้ไปเนี่ย หมดประโยชน์แล้วไอ้หนู อ่า ขวานนะตีแรงขึ้นนะฮะ นัดเดียวนี่แทบลงไปนอนนะ ไม่ใช่นะ ตบทีเดียวลงไปนอน ลงไปนอนสิเว้ย ไม่นอนแล้ว กูจะให้คนเขาดูว่ามันแบบทีเดียวนอน เออ โอเคนะ อัพ skill นะฮะ อ่า ยี่สิบพอดี เป๊ะนะ อัพตีแรงๆไว้ก่อนนะฮะ ผมชอบสายตีนะฮะ เออ หมวก มีไฟฉายไหม มี ทำไงได้ไหม ไม่ได้ เจริญพร นี่แน่ จามหน้า ฮัตชิว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปเท่าปลา มีผ้าโง่ๆสองอันนะฮะ จะเก็บดีไหมวะ อันดับแรกเก็บเลื่อยก่อนนะฮะ เลื่อยเอาไว้ตัดไม้นะฮะ ทำให้มาเป็นสติ๊กนะฮะ ปุ๊บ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 วิ่งโอ้ หวัดดีชาวโลก หวัดดีชาวโลก เก็บนะเว้ย อ่า ได้เสื้อมานะ ก็เพิ่มสล็อตไปนะ นิดนึงนะ ก็ไปเก็บของตรงนู้นก่อนนะฮะ งกนะงก เจออะไรเก็บให้หมดนะฮะ อ่า พงผ้าเก็บมา อ่า เมทัลปลากูไม่สนกูก็เก็บนะฮะ อ่า เชียร์กูก็เอา อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมเลาะใส่ตาไม่ได้ เอาผ้าอีกหนึ่งชิ้น โอเค ตอนนี้เก็บผ้ากางเกงนะได้เพิ่ม ได้ช่องเพิ่มนะฮะ ถ้าเราเก็บอะไรเยอะขึ้นได้ช่องเพิ่มขึ้นนะฮะ ซึ่งจำไว้นะฮะ จำให้ขึ้นสมองอะ เจออะไรเก็บให้หมด ซึ่งผมจะไปตั้งถิ่นฐานนะฮะ หาที่ตั้งถิ่นฐานนะ หาที่สิงสถิตนะฮะ เอิ่ม อันนี้มัน ผ้ามีแค่นี้ มีกาว มีอะไรพร้อม มามะ มามะ อะไรแหละ ตีสามทีตายแล้ว ตีธรรมดาก็พอนะฮะ ตีให้เสีย stamina เล่นทำไมนะ นี่แน่ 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 ตีไวขึ้นนะฮะ ดีมาก แจ่มว้าวเลยนะ เออ ลีลา ลีลา เดี๋ยวมาเต้นลีลาให้ดูไง มามา ช้าๆ น่าจะเย็นนะเกมนี้ เดี๋ยวอาจจะตายหาได้ ซอมบี้แม่งโหดๆอยู่นะฮะ เครื่องบินนี่มันน่าขึ้นมาก อยากขึ้นมากเลยนะฮะ อ่า เช็คขวานเรียบร้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ หวดแม่งทีหนึ่งดิ หวดแม่งทีหนึ่งดิ อืม สองทีก็เดียงไอ้หนู เฮ้ย ซอ เอ้ย มีความคิดดีๆแล้ว เดี๋ยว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  บี บี เอล อะไรวะเนี่ย ซึ่งระบบการค้าจะเปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะฮะ อ่า มีความคิดเร็วๆนะฮะ ขึ้นในสมองนะฮะ หมดประโยชน์นะฮะ แล้วก็ทิ้งไปนะฮะ ปล่อยมันไปนะฮะ เออ หมดประโยชน์แล้ว เราก็รับของใหม่ไป แต่บางคนก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้นะฮะ ไงตัวนี้มันมานะ ตีขวดมาให้ก่อนที่มันจะมาถึงตัวเรานะฮะ เพราะว่ามันจะกัดและติดเลือดนะฮะ สักส่วนใหญ่นะฮะ เสียงกึ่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 งเนี่ย เหมือนเล่นหนังอะไรที่ไหนนะฮะ ปึ้งตึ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 ง อะกึ่งจึง ก็แกะก็แกะก็แกะ โคสปาเก็บไว้ก่อนนะทำทุนนะฮะ อันนี้ต้องเดินร้อยเมตรนิดนึงนะฮะ ไกลหน่อยสนามบินมันกว้างนะฮะ โอเค หาผู้โชคดีกันต่อนะฮะ โอเค ได้ไงแบบสายลมเต็มที่นะฮะ <laughs> อยู่ในข้ามแล้ว ซอมบี้ มา มา มาจอยกันเถอะ <laughs> ไม่รู้ตัวเลย ความรู้สึกมึงช้ามาก แรงมึงน้อยยังไง นี่ไง โอเค ได้ปืนนะฮะ อุ่นใจนะฮะ อ่า ได้ปืนนะ อุ่นใจ เก็บเพื่อมานะ เป็นปืนคอบรานะ หรือปืนก๊อกนั่นเอง ชึบ safety กด V เพื่อเปลี่ยนนะฮะ แล้วกด T นะเพื่อเราสามารถเปลี่ยนแม็กอะไรได้ กดเก็บแสง เก็บเสียง เอาแต่มึงนะฮะ ช่างแม่งนะฮะ ตอนนี้ต้องเป็น semi อ่า ยิงทีนัด auto คือยิงแบบค้างก็กดรัวนะฮะ เออ สารเนอย่ามา เดี๋ยวต้องบอกว่าเสือกนะฮะ อืม อัพ skill stamina move faster อ่า อัพ อันนี้ โอเค วันนี้พวก supply แบะ แบะ มึงอื่นจากไหนวะเนี่ย อ่า ได้แม็กเพิ่มนะ เก็บไปนะ อะไร เราไม่รู้จักกันเว้ย ไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกัน ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ขึ้นหอคอยก่อนนะฮะ การขึ้นบันไดก็ยังจะแสนจะเบสิกนะฮะ ซึ่งเรากดวิ่งไม่ได้นะ แต่ถ้าเราออกนอกเขตนะฮะ เราก็จะตกลงมาอย่างเช่นเมื่อกี้นะฮะ แต่ถ้าเราเผลอโดดมาจากที่สูงอะ ขาเราก็จะหักนะฮะ หักไม่พอนะฮะ เลือดเราก็จะลดด้วยนะ ซึ่งเป็นข้อเสียร้ายแรงมากสำหรับเกมนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อ่ะ จะ กูเก็บแค่นี้มึงให้กูนี่เหรอ เก็บนี่ก่อนดิ เออ มา คาบก่อน อยู่ไม่ได้ เห็นอะไรต้องคาบไว้ก่อนนะฮะ เออ หมวกเท่ๆของกู อืม มีหมวกเท่กว่านี้ไหม ใช้หมวกอะไรอยู่ เราเป็นตำรวจเนี่ย ใส่ไป ซึ่งครับก็ได้เหล็กเนี่ยก็คุ้มอยู่ คุ้มค่านะฮะ ครับให้หมดนะฮะ อึส อึส เออ เก็บไปทำไมอะ ลกของลกในนี้เปล่าๆนะฮะ ตอนนี้ต้องหลายๆอย่างนะฮะ ปื๊ด อ่ะ ย้ายนี่ ย้ายนี่ อ่า นี่คือข้อเสียแรกของเกมนี้นะฮะ อ่ะ อ่ะ อ้าว โอเค อันนี้วางไว้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อ่า เคลียร์กระเป๋านะฮะ ปื๊ด ปื๊ด อ่ะ เออ ปัญหาเยอะจังเลยเกมนี้ อ่ะ แปะไป เออ อืม รู้สึกเหมือนพลาดอะไรไปบางอย่าง เก็บผ้าไปทำทุนเหรอ ไม่ดีกว่า ลงมาดีกว่านะฮะ เก็บไปทำทุนเยอะเกินไปจะไม่ดี มีอยู่สิบสองนัดนะฮะ อ่า ใช้กระสุนอะไร คอปลาแมสซีนนี่เอง มาสิจ๊ะ มาจอยกัน โอ้โหแล้ว มา พร้อมไฟเว้ย อืม ไปแล้ว โทษที ขอโทษพี่ ขอโทษพี่ ขอโทษ สด ขออภัยนะพูดหยาบนิดนึงนะฮะ อ่า เปลี่ยนชุดนะฮะ ตำรวจ ไอ้ย่า เท่กว่าเดิมนะฮะ เซตตำรวจไอ้ตำนานนะฮะ เออ รู้สึกไปเองหรือมันจะมืดแล้วนะฮะ ตอนนี้เก็บกระสุน เก็บทุกอย่างให้พร้อมนะฮะ เพื่อที่จะลุยวันต่อไปนะฮะ ซึ่งใกล้จะตอนคืนก็ใกล้แล้วนะฮะ อ่า ค้าไป ตอนนี้พยายามไม่ใช้กระสุนนะฮะ กล้องสองทางไกลก็เก็บไป อ่ะ เชือกเก็บ อ่ะ ไฟฉายเก็บ อ่ะ แม็กกระสุนไปเก็บ เอา เทปกูก็เก็บ กูเก็บทุกอย่างอ่ะ อ่ะ เก็บ เก็บ ช่องเต็มช่างแม่งนะฮะ อ่า เก็บไปนะครับ เป็นเหล็กไปนะฮะ อ่า ไม่มีอะไรทำมากูว่างนะฮะ เออ เดี๋ยว เหล็กมันเอาไปซ่อมปืนได้ นั้น ซ่อม ตำรวจดีแบบนะ หน้า หน้ามึงกระโจน โอเคครับเรียบร้อย ใส่ไป เท่ฮัลโหลฮัลหลา หนึ่งอาวุธปูนสองอันนี้อ่าเออมา มาจอยกันเถอะ มา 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 ไม่กลัว มาเนาะ มาเยอะชอบแต่ ลุมไม่เอากูขับรถหนีแล้ว อะไรแคปแคปอะไรแคปเจอร์ไม่ต้องเหยียบแม่ง อันนี้ถ้าขับรถไปที่เมืองนะฮะ ซึ่งกดปุ่ม H เพื่อดูวิวถัดรอบข้างฮะซึ่งก็เหมือน WarZ นะฮะหรือ Infestation นะผมกลับไม่โฆษณานะเนี่ย ขับตามถนนดีกว่านะฮะ รถหรูฮะ ขับแม่งกลางกันนี้นะฮะมีมารยาทมากฮะ น้ำมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะฮะวิธีกดไฟแล้วกด H นะฮะโอเฮนไตไม่ใช่ ปินปิน ปินปิน ปิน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  ปินปิน ชนชนชนทุกอย่างที่ขวางหน้าชนให้หมดชนให้หมดดิบดิบดิบอืมเบรกครับ อะไรอะไรกันเลย โอ้โห อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อันนี้ใช้ปืนแล้วนะฮะอ่า semi-auto นะฮะปืนสุดแรงแล้วแน่ไม่ต้องห่วงแม่นนะแม่นนี่เข้ากระบาลเข้ากระบาลเข้ากระบาล ทุกเม็ดไม่พลาดนะฮะอะไรมาเหอะเหอะอารมณ์ค้างเหรอ โอ้อารมณ์ค้างอารมณ์ค้างโอ้อารมณ์ค้างอารมณ์ค้างอะไรอะไรนี่อยากอยากอยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดน เยอะ มีเยอะ อ้าวโง่เอาโง่ ยังไม่ตายอืดอืดนี่อืดอืดนะอืดแต่ยากบรูวิลิสใช่ไหม โอเค รู้สึกเออมันขึ้นมานะฮะ โอ้เย่เนี่ย ซอมบี้มันโง่ฉลาดไหมเนี่ย อ่าได้ปืนเพิ่มเนี่ย มีลูกโม่ด้วยเดี๋ยวต้องหากระเป๋าเพิ่มเนี่ย เออไปฉายทิ้งไปทิ้งไปเยอะเกินนะกล้องส่องก็ทิ้งไปบ้างนะฮะแม่งเยอะจัดนะฮะอ่ะมึงก็ออกไปด้วยอ่ะ เคลียร์ช่องฮะ ให้ที่จะสามารถเก็บปืนได้ โอเค crafting ครับกระสุนก่อนนะเอาสองแม็กมารวมกันนะ อ่าฮะ อือฮึ ก็สดแล้วเก็บไว้ปึ๊บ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 วิ่งวิ่งมีปืนอุ่นใจนะฮะวิ่งฮะ สดแล้วก็เริ่มกล้านะฮะ โอเคขออภัยด้วยเมื่อกี้ที่งีบนะฮะต้องใช้สมาธิในการค้าไม่หนึ่งเอาไอดี เออเตรียมขวามาใจมาครับ อ่าค้อนเก็บไว้นะฮะทำทุนกาวเก็บไว้ วิ่ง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  ต้องไวต้องไว อาหารน้ำ ทิ้งที่เต็มนะฮะ ทิ้งกันทิ้งกันทิ้งกันดี อ่าครับนี่ก่อนเป็นอันนี้ first aid ปึ๊บปึ๊บอ่าได้ achievement get นะฮะ โอเค กระสุนที่ไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งไปบ้างนะฮะเก็บไว้ก็ลกกระเป๋านะฮะ เก็บไป น้ำอ่าพูดถึงน้ำก็กินเลยนะสดเลย หมวก อุกก เต็มร้อยนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะฮะ โอเคอาหารมีอะไรแดกสิครับพี่น้องหยับหยับ โอเคถ้าเรากินแต่อาหารที่แบบเป็นจำพวกแบบ ลด stamina ไม่ได้ลด stamina ลดการติดเชื้อนะฮะถ้าลดการติดเชื้อเหลือศูนย์นะฮะเหลือหนึ่งงั้นเลือดเราก็จะตกรัวๆนะฮะ อะไรนะฮะมันมีวิธีรักษานะฮะแล้วเลือดเราก็จะเพิ่มด้วยนะแต่บางครั้งเราก็จะลดนะฮะแล้วแต่ดวงอะบุญกรรมที่ทำมานะเฮ้ย เอออะไรเยอะไงเยอะ ยังยังมีอีกเลยเนี่ยโจทย์บานเลยคราวนี้ อ่ะไหนไหนไหน เอาแวะแวะแวะเอาแวะแวะ แวะเอาแวะเอาแวะ กระสุนหมดจะรู้สึกนะฮะ เอ้ย เอ้ยไวจัง แหม่อูคนดังของไอเซนนะ ไอของไอเซนนะฮะวิ่งร้อยเมตรนะฮะ วิ่งร้อยเมตรโอเคตรงนี้จะมีเทปนะฮะ โอเค วิ่ง มีกาวมีเทปโอเควิ่งร้อยเมตรนะฮะ เออโอเจอกระเป๋านะฮะโอ้สวรรค์ ไปทำอะไรได้กระเป๋า เดี๋ยวก็รู้เองนะฮะ เดี๋ยวครับทิ้งก่อน อึ๊บเอสอ่าครับเป็นแบนเดจไปที่ยกรถก็เก็บไปนะแฟร์เก็บไปเอาไว้ล่อซอมบี้ได้นะฮะ หลายๆอย่างนะฮะ โอ้ซอมบี้แห่กันมาแล้วอย่าแห่หน้ากันมาสิไม่ใช่งานบวชนี่ไง เดี๋ยวอะไรเก็บเก็บ ป้อง คนดังของไอเซนเนี่ยเยอะจังคนไอเซนเนี่ยฮะแจกไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว มโนภาพนะฮะ เดี๋ยวจะต้องคิดหนักแล้วนะเอาอะไรดี ปืนนี่ก็โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่าเปลี่ยนเลยกระสุนดูด ดูดกระสุนเสร็จปุ๊บอ่าพอหมดประโยชน์ปุ๊บก็คราฟทิ้งนะฮะ จืดอ่า โหลดของไป โอเคจากนั้นก็คราฟกระสุนต้องอาศัยการวางแผนเป็นเลิศนะฮะเกมนี้ โอเคกระสุนที่หมดประโยชน์แล้วก็ทิ้งไปอย่าเก็บให้มันรก แล้วก็เปลี่ยนกับปืนนี่ไป โอเค perfect ฮะ มีมีดอ้าว kitchen knife เยี่ยมครับ เอามีดไปปอกกล้วย ปอกกล้วยเข้าปากไม่ใช่ โอเค crafting เป็นสองอัน โอเค เอาละต้องคิดหนักแล้วนะฮะของเริ่มจะเต็ม อันนี้อันนี้ นี่ อ่าชึบ ชึบ โอเค จัดของจัดของก่อนนะฮะ เฮ้ย โอเค อันนี้จัดไป เกมนี้มืดช้ามากนะฮะ แลกกับอะไรดีอ่าอันนี้หลบไปนี้อ่า พับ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  อาจจะ ไว้นี้ เอบ อันนี้ไว้นี้อันนี้ไว้นี้อ่าจากกระเป๋านะฮะ เตรียมออกเดินทาง ไปที่ไหนดี ไปล่าซอมบี้นะฮะ มีขนมเก็บไว้ทำทุนเอาไว้กินนะ ขนมไม่ได้กินนะไม่มีไว้รูเด่นนะ โอเค เก็บกาว นี่ใช่กาวมีไว้ดมไม่ใช่นะฮะคนละกาวกันนะ โอเคเราจะปักหลักตรงนี้นะจนกว่าจะตอนกลางคืนนะตอนกลางคืนก็จะปิดคลิปทันทีนะฮะ อืม รู้สึกไปเองหรือเห็นซอมบี้ อืม สอง อย่านะเว้ยกลัว <coughs> รู้สึกเหมือนเดิมวนอยู่ที่เดิมนะฮะ อันนี้วิ่ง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 ไปเรื่อยๆนะฮะ หาของหาของ ดีครับมีใครอยู่ไหมครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับกูโดนะครับ ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับกูโดนะครับ ดูเหมือนไม่มีการตอบรับนะครับกูก็โดแล้วกันนะครับอ่าโดแม่งเลยนะฮะ อ่าโดเปิดกระเป๋าหลูดใส่ของเรียบร้อยปุ๊บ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 เก็บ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  ยังไงครับแม่ ที่สุดแสนจะฉลาดแกมโกงแกมโกง สิบเอ็ดมีผ้าอยู่สิบเอ็ดชิ้นอ่ะโอ้ เก็บเก็บมา ครับได้ผ้าชิ้นหนึ่งสามชิ้นอ่าเยี่ยม ครับไปครับไป ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ค้างนิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยว ขอจบคลิปก่อนนะฮะ โอเคนะเหมือนจะอีกยาวไกลนะฮะครับ